ถ้าใครอยากสนับสนุนผมหรือค่าลูกอมของผม สามารถโดเนทได้ตามเบอร์ที่ขึ้นตามหน้าจอเลยนะครับ อยากเป็นพลังในเงามืด ตอนที่ 145 ในค่ายกักกันขยะอย่างเรา มีอาหารให้แค่วันละครั้ง มารวมตัวกันเรียงคิวตามลานกว้างเพื่อรับอาหารเมนูเป็นขนมปังกับซุป ตอนรับอาหารเห็นสายตามองรอบๆที่ผมท่าทางคิดจะรีดไถอาหารเด็กใหม่แล้ว กระมัง แม้จะทำเป็นเนียนไม่รู้เรื่อง แต่เจตนามันชัดเจนอยู่ฟะชัดเจนประมาณนั้น ไว้ผมไปรับของกินดีๆจากแซคคุงมีอุปกรณ์ คณะที่หลัง ส่วนเจ้าเศษขยะอาหารนี่ถูกแย่งเป็นถูกแย่งครั้งก็คือถูกแย่งนั่นแหละถูกแย่งครั้งแรกไปแบบตัวประกอบก็ดีอยู่หรอก แต่อีกใจนึงก็อยากลองชิมด้วยสิ เอาเฮ้ยแบบไหนก็ได้ทั้งนั้น ผมรีบห่อสองมือเพื่อกุมอาหารออกจากฝูงคน อารมณ์นี่เหมือนกับว่าจะถูกแย่งก็ได้เอาไปประมาณนั้น ถ้าอารมณ์ก็เหมือนว่าถ้าอยากแย่งก็เอาไปประมาณนั้นแบบมาเอาเลยประมาณนั้นท้าทายประมาณนั้น แล้วผมก็ผ่านสวนไปถึงพื้นที่ส่วนตัวใต้หลังคา ซึ่งแซคคุงจัดมาให้เอาละรสชาติก่อนอื่นลองซุป เป็นซุปเศษผักกับ วิญญาณถั่วก็คือเป็นถั่ววิญญาณถั่ว วิญญาณถั่วก็คือถั่วเม็ดเล็กๆอ่ะเหมือนไม่มีประมาณนั้น รสชาติก็เค็มนิดๆห่วยแตกหรอก แต่ใช้ว่าจะแดกไม่ได้ ขนมปังก็ห่วย ดีนะที่ก้อนใหญ่ไปหน่อย จิ้มซุปแล้ว ใช้ว่ากินไม่ได้ประมาณนั้น จิ้มแล้วไม่ใช่ว่ารสชาติห่วยไปหมดประมาณนั้นพอกินได้ประมาณนั้น นับว่าโปรตีนขาดแคลนอย่างแรง แหล่งโปรตีนมีเพียงถั่วเม็ดกระจิ๋ว แต่หนักกว่าคือ แคลอรี่ไม่พอ อย่างมากสุดก็500แคล วันหนึ่งจะอยู่ได้มื้อเดียวคงเป็นไปไม่ได้ มิน่าล่ะทุกคนถึงผอมแห้ง การแย่งชิงอาหารก็เกิดขึ้น ไงเด็กใหม่ มีชายสองคนเข้ามาหาผมที่กำลังเสวยอยู่ แม้ทั้งคู่จะร่างผอมแห้งแต่ดวงตายังมีประกาย มีเรื่องจะปรึกษาหน่อย เรื่องอะไรครับ ผมตอบด้วยเสียงสั่น แบบสัตว์กินพืช เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าหวาดกลัวระวังตัว อาหารของแก ขอพวกเราได้ไหม แต่นี่เป็นมื้อเดียวของวัน เฮ้ย ส่งมาดีๆ อย่าพูดนะ ชายสองคนมองมาที่ผมและอย่างข่มขู่ ถ้าทำตัวดีๆ ก็ไม่ต้องเจ็บตัว ขัดขืนเจ็บตัวทั้งเสียอาหาร คิดดูแล้วกันว่าทางไหนฉลาดกว่ากัน แต่ว่าหัวทึบจริงว่ะ ผู้ชายผลักอกผม เอาว่ะ โดนสักสามหมัดก็คงเชื่อฟัง ว่างั้นหมัดก็ถูกโยนเข้ามา ตอนนี้หยุด เสียงเด็กสาวขัดขึ้นมา ใครวะ คุณคือ หันไปทางต้นเสียง มีสาวสวยยืนอยู่ตรงต้นทาง สาว เด็กสาวผมบลอนด์ชมพูในชุดนักโทษแบบเดียวกับพวกเราทำให้รู้สึกคุ้นว่าเหมือนใคร ปล่อยเขาซะ เด็กสาวผมบลอนด์ชมพูพูดใส่ผู้ชายทั้งสองแบบตรงๆ ชิไปเหอะ พวกเขาก็หันหนีไปและเดินหลีกทางจากผม ขอบคุณมาก คุณคือลำบากแย่เลยนะ เด็กสาวผมบลอนด์สีชมพูยิ้มเพื่อให้ผมสบายใจขึ้นณค่ายนี้แม้จะมีจำนวนไม่มาก แต่ก็มีพวกนักโทษหญิงเช่นกัน และนักโทษหญิงส่วนใหญ่ก็เตรียมเพื่อไว้ฝ่ายโดเอ็มด้วย แต่ดูเหมือนว่าเธอคนนี้จะไม่ใช่ นี่คืออาหารที่มีค่ามาก รีบๆกินจะดีกว่าครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาฉันได้ ท่านเคียร่า ท่านคาร่า เมื่อกี้เด็กชายคนนี้ไปคุยกับคนของฝ่ายโดเอ็มมา ข้างหลังสาวหัวบลอนด์ชมพู มีชายท่าทางถึกจ้องมองมาที่ผมอย่างเข้มงวด เหรอ แต่เขาก็ยังไม่รู้อะไรเลยกระนั้นก็ต้องระวังไว้ครับ รู้แล้วน่า ซังแค่สอนอะไรอย่างๆให้ผม ไม่ต้องคิดมากหรอก จากนี้เองก็คงมีอะไรอย่างเกิดขึ้น อย่าใส่ใจมากเลย เธอว่างั้นแล้วเธอก็จากไปพร้อมกับชายถึกทน ซึ่งเอาแต่จ้องมองผม ผมทำตัวกลัวเข้าไว้จนกว่าพวกนั้นจะลับสายตาไปท่าทางเป็นคนสำคัญ รับอาหารแล้วค่อยถามแซคคงดีกว่า แต่ว่าเด็กที่ถูกเรียกว่าคาร่าเนี่ยรู้สึกคล้ายๆที่เคยเห็นที่ไหน เออจริงสิ เห็นแล้วทำให้นึกถึงรุ่นพี่โรสนี่เอง เกี่ยวข้องอะไรกับอาณาจักรโอรินาหรือเปล่า อยากเป็นพลังในเงามืด ตอนที่146นะครับ ผมลบตัวตนและเข้าสู่ห้องของแซค ฮะ นายทำไมไม่รู้สึกถึงตัวตนเลย แซคได้เห็นผมวูบเข้าขึ้นมาต่อหน้า ตาเบิกกว้าง เป็นการตอบรับที่ดี ปฏิกิริยาตอบโต้ของแซคคงเป็นรูปแบบทั่วๆไป เอา นี่ส่วนของนายว่างั้น และอาหารก็ถูกนำมาวาง ขอบใจ ขอใช้ช้อนโต๊ะหน่อย ก็ตามใจสิ แล้วได้เวลากินแล้ว เมนูเป็นขนมปังกับครีมสัตว์ แล้วก็สเต็กกับผัก พื้นๆแต่ดีงาม ขนมปังเป็นขนมปังขาวกลิ่นดี ครีมสัตว์มีกับผักกับไก่เยอะๆ รสชาติก็อร่อย สเต็กชิ้นใหญ่เกือบ500กรัมได้ เป็นเนื้อดีมีไขมันมากไป นิดประมาณนั้นไขมันเยอะเกิน เหมือนเนื้อ A5 ประมาณนั้น แต่นุ่มและก็ลังฉ่ำ เป็นเนื้อคุณภาพอย่างที่ผมชอบ จะเรียกว่าอาหารชั้นเลิศก็คงไม่ว่า แต่สำหรับอาหารปกติก็พึงพอใจแล้ว เรื่องจำนวนก็ไม่มีวิสติ นึกไม่ถึงเลยว่าจะได้กินอาหารแบบนี้ในค่ายกักกันนะเนี่ย ก็เป็นประเทศแห่งศิลปะ ถึงจะเน่าแค่ไหน แต่ค่าเฉลี่ยของระดับคุณภาพอาหารก็ยังสูง งี้นี่เอง ในอนาคตเมื่อผมพอใจกับชีวิตแล้ว ย้ายมาอยู่ประเทศที่เป็นความคิดที่ไม่เลวหรอกนะ ย้ายมาอยู่ประเทศนี้ประมาณนั้นนะคือ ซิดมันคิดในสมองว่าย้ายมาอยู่ในอาณาจักรโอเลนาคงไม่เลวประมาณนั้น เพราะอาหารมันดีประมาณนั้น ชีวิตของผมมีเป้าหมายใหญ่คือการเป็นพลังในเงามืด พอสำหรับเป้าหมายพึง แต่พอพึงก็คือพอใจกับสำหรับเป้าหมายประมาณนั้นกับชีวิต แล้วจะไงต่อในวันคืนที่ผมฝึกฝนอย่างหนักก็มีช่วงเวลาคิดถึงเหมือนกัน จะนำพาพลังสู่โลกเบื้องหน้า หรือกลายเป็นจอมมารที่ทำลายล้างโลก หรือเป็นอาจารย์ผู้ฝึกฝนและสอนบ่มเพาะผู้กล้า ก็คิดไว้หลายๆอย่างหรอก แต่คำตอบที่ผมได้คือพื้นๆกินอาหารอร่อยทุกวัน นอนสบายอย่างไม่ต้องห่วงเรื่องเวลา แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้ว ใช้ชีวิตช้าๆสบายๆสู่โลกเดียวไร้เป็นเรื่องปกติที่ทำให้นึกถึงเวลาทวินหา ไม่คิดว่าจะแอบใส่ยาพิษหรอก ไม่คิดว่าจะแอบใส่ยาพิษบ้างเหรอ คิดว่าผมเป็นใคร แค่กลิ่นก็รู้แล้ว โกหก จริงๆ พิษก็ไม่มีปัญหาหรอก หากแยกสลายองค์ประกอบด้วยพลังเวท จมูกสะดวกจริงๆ ฉันเองก็อยากใช้บ้างจัง สมัยนี้เป็นโจร เคยโดนยาพิษ ถึงจะรอดชีวิตมาได้ แต่ผลก็เป็นแบบนี้แหละ แซกกล่าวตำหนิตัวเอง มีความมั่นใจในแรงแขน ก็คือแซกมันจะพูดว่ามันเคยโดนยาพิษแต่รอดมาได้ประมาณนั้น แล้วสถานะของนักดาบเวทในอาณาจักรนี้ก็ตกต่ำแทนที่จะรับการใช้แทนที่จะรับใช้ชนชั้นสูง บ้าบอสู่กายก็คือ นักดาบเวทในอาณาจักรนี้เป็นคนตกต่ำนะครับ ไม่สามารถเป็นคนคุ้มกันของชนชั้นสูงได้ประมาณนั้น แล้วมันก็เลยไปเป็นโจรแทน ไม่น่าโดนจับหรอก เคยคิดเช่นนี้ แต่ก็ฝ่ายราชวงศ์ถูกดูถูกพวกนักดาบเวทดีนัก สุดท้ายก็โดนฝ่ายโดเอ็ม ที่มากับนักดาบเวทโค่นล้ม ก็คือ ฝ่ายราชวงศ์เคยดูถูกนักดาบเวท แล้วก็โดนนักดาบเวทโค่นล้มราชวงศ์ประมาณนั้น อยากถามเรื่องเด็กที่มีชื่อว่าคีร่าหน่อย คาร่าหน่อยกินเสร็จแล้วผมจะเข้าเรื่องที่น่าสนใจทำไมต้องมาถามฉันด้วย เรื่องของผู้หญิงนั่นฝากนาย ก็คือมันจะบอกว่าไอแซครู้ละเอียดไม่ใช่เหรอประมาณนั้น ข้อมูลสำรวจก็กับข้อมูลสถานที่จริงไม่เหมือนกันเสมอไป การหลงเชื่อในข้อมูลเท็จโดยไม่ตรวจสอบจะนำมาสู่ความตาย ผมหรี่ตายิ้มอย่างมีความหมาย ชิ ระวังจริงนะ ไอฉันก็ไม่รู้หรอก ไอฉันก็ไม่รู้อะไรมากมายหรอก เหรอ ไม่เป็นไร แซกเริ่มพ่นคำออกจมูกเพื่อลมพ่นลมประมาณนั้นแค่ชื่อก็ชัดแล้วอยู่แล้ว คาร่าโอเลียนาเป็นน้องสาวของโรส โอเลียนาชื่อเสียงโฉกฉาว ถึงตอนแรกจะต่อต้านโดเอ็ม แต่ก็ความแตกโดนจับขัง แม้จะเป็นเชื้อสายราชวงศ์เลยโดนประหารไม่ได้ง่ายๆ ท่านโดเอ็มจึงน่าจะกุมใจเช่นกัน แต่ก็ไม่ดูเป็นงั้น เอ๋คาร่าโอเลียนาคือคนที่จะเป็นหัวหน้าหัวโจกของฝ่ายต่อต้านโดเอ็ม แต่ว่าภายใต้เด็กสาวนั่น มีผู้ต่อต้านโดเอ็มมารวมกันจำนวนมาก แต่ในค่ายกักกันก็เช่นกัน แซกยิ้มมุมปากยิ้มว่า ลือกันว่าที่ท่านโดเอ็มยังปล่อยคาร่าโอเลียนาไว้เช่นนี้ ก็เพื่อเหยื่อล่อตก ก็เพื่อจะล่อตกพวกคิดต่อต้านโดเอ็มที่ฉันรู้ก็มีแค่นี้แหละ แต่อย่างนายคงรู้รายละเอียดกว่านี้สินะ นั่นสิ ผมเอามือปิดปาก ตามองแซกอยากรู้เหรอ แน่นอนว่าไม่บอกประมาณนั้น ก็ไม่รู้หรอก เลยใช้พลังเวทเพื่อกดดัน ชิ บอกแล้วไงว่าคิดจะขุดคุ้ยสอดรู้สอดเห็นอะไร ตัดสินใจถูกแล้ว ก็คือไอซีดมันจะบอกให้ไอแซคอะอย่าสอดรู้สอดเห็นประมาณนั้น ผมยิ้มด้วยแรงกดดัน เหมือนกับว่าหากเสือกมากนักจะเจออะไรไม่ดีเข้า ทำตัวเหมือนรู้ทุกอย่าง เป็นพลังในเงามืด ไม่พูดอะไรออกไป แค่มองแล้วเอานิ้วแตะปาก นี่สินะสุดยอดเทคนิค หยุดสักทีเถอะ ไม่ดีกับหัวใจ แซคปาดเหงื่อยืนขึ้น ถ้าไม่มีอะไรอีกจะไปแล้วนะ บอสเรียกหา บอสใช่ บอสของฝ่ายสนับสนุนโดเอ็ม แซคทำหน้าขรึม เดินออกจากห้อง แน่นอนว่าผมแอบสะกดรอยตามแซคไป อยากเป็นพลังในเงามืด ตอนที่ 147 ที่ที่แซคไปคือทางใต้ดินซึ่งไม่มีคน ผ่านเส้นทาง ชื้นๆเหม็นกลิ่นลา ไปหยุดที่ตรงหน้าประตูใหญ่ เอากุญแจออกมาแล้วไขเปิด โดยหันเพื่อดูว่าไม่มีใครตามมา แล้วก็เข้าไป เมื่อเปิดประตูก็ได้ยินเสียงคลิก ผมยืนยันว่าแถวนี้ไม่มีใครอีก แล้วก็เผยตัวแน่นอนว่าประตูล็อก ผมเอาสลามออกมาและใส่เข้าไปในกุญแจเพื่อปลดล็อก เนื่องจากชาติก่อนเรียนรู้เรื่องสะเดาะกรกุญแจมาแล้วจึงไม่มีปัญหาสำหรับพลังในเงามืดแค่นี้ต้องทำได้อยู่แล้ว สลามเก็บไว้ภายในร่างกาย เนื่องจากอาจถูกตรวจร่างกายได้ทุกเมื่อ ผมยืนยัน สัญชาตญาณตนหลังจากปิดประตู คิดว่าน่าจะไปเข้าไปได้แล้ว แล้วก็เข้าไป นี่เป็นโกดังสลัวขนาดกว้างๆ แสงจากตะเกียงอยู่ตรงสุดทาง มีชายหลายคนรวมตัวกัน ผมลบตัวตนไปแอบอยู่หลังกล่องไม้ใกล้ๆ ข้างในมีกล่องไม้ไม่มีอะไรใส่ไว้ รอบรอบตะเกียงมีผู้ชายคุยกันอยู่ เห็นแซกอยู่ในวงด้วย บอส มารวมตัวกันครบแล้ว เหรอ ชายที่เรียกว่าวอตนึกว่าจะดูเถื่อนๆแบบหัวหน้าแก๊ง แต่กลับดูหนุ่มอย่างผิดคาดประมาณ20ต้นๆ ชายผมเทายาวถึงไหล่ หน้าตาหล่อหล่อเหลาสะอาด ดูไม่เหมือนสายเถื่อน แต่ออกแนวหัวดี แต่ดูร่างกายคงฝึกฝน วิทยายุทธมาแน่ๆ ทั้งรูปร่างและบรรยากาศดูไม่เหมือนนักโทษเลย ดูแปลกแยกจากปกติ แบบนี้ก็เข้าท่าอยู่หรอก สหายทั้งหลายทำได้ดีมาก ข้อมูลที่พวกแกรวบรวมมาทำให้โดเอ็มพอใจมาก เขาว่าด้วยเสียงก้อง มองผู้ชายทั้งหลาย แล้วก็พูดทีละคน เพื่อรับฟังความต้องการของรางวัล อยากได้อะไร งี้นี่เอง ที่ว่าส่งข้อมูลผ่านทางทหารยามคือเรื่องโกหก แซคแกต้องการอะไร ฉันขอเป็นอาหารคุณภาพกับจำนวนมากขึ้น อย่างน้อยก็สลับสองคนนะ แซคเป็นคนดีเหมือนกันนี่หว่า แซคกินมากไปจะอ้วกนะ เกิดเสียงแซวขึ้น แซคยิ้มขมๆบอส ฉันอยากมีปาร์ตี้เปลื้องผ้าอีก ฉันด้วย เอาอีกแล้วเหรอ เออ ให้มันพอเหมาะพอสมแล้วล่ะ ให้มันพอควรประมาณนั้น นายหน้าหล่อฟังความปรารถนาของลูกน้องทีละรายทีละราย หลังจากฟังแล้ว เขาก็กวาดสายตาแหลมขึ้นมา มีเรื่องต้องขอความร่วมมือจากสหายทั้งหมดและทั้งหลาย เหล่าสหายในเมืองหลวงประสบถูกปองร้ายต่อหลายครั้ง เมื่อวานรถม้าระดับบริหารงานเองก็ถูกจู่โจมจนตายไป7 คน นึกว่าพูดถึงผมไปแวบนึง แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ได้ออกจากค่ายนี้เลยนี่หว่า ก็ไม่ได้ออกจากค่ายนี้เลยนี่หว่า คือ ไอซิดอะมันคงคิดว่าเป็นตัวเองเป็นคนฆ่า แต่จริงๆแล้วซิดไม่ได้ฆ่านะครับซิดไม่ได้แอบเอาไปฆ่านะครับ แอบลอบสังหารเป้าหมายโดยไร้ซุ้มเสียง พวกเราเรียกมันว่านกฮูก นกฮูกหรือ นกฮูกมีร่องรอยว่าแอบเข้ามาในค่ายนี้ด้วย แซกตาเปิดกว้างวิขึ้นแวบหนึ่งเป็นไปได้แซกเปล่าแซกพยายามหลบตาของหน้าหล่อเป้าหมายของเราคือนกฮูกติดต่อกับคาร่าโอเลนาเป้าหมายของก็คือเป้าหมายแบบเป้าหมายของไอ้นกฮูกก็คือติดต่อกับคาร่าโอเลนาก่อนที่จะมันติดต่อกับคาร่าโอเลนาต้องหาตัวให้เจอก่อนเข้าใจตรงกันพวกผู้ชายต่างพยักหน้ากับคำยืนยันเป็นกับนายหน้าหล่อ เป็นอันจบเรื่องไม่สิลืมพูดอีกลืมพูด ลืม ขอโทษนะ มันแสบมากลืมพูดอีกเรื่องกำจัดคนทรยศนายหน้าหล่อชักมีดออกมาแล้ว แบบปาออกมาทางแซกอะแกไงแล้วมีดก็ถูกปาอย่างไวเนื่องจากผม คนอื่นในที่นี้คงตอบสนองไม่ทันแล้วละมังมีดเฉียดแก้มแซกไปแทงที่ชายยืนตรงหลังเขาไอ้นั่นมันโง่เง่าที่ส่งข้อมูลสหายเราให้ฝ่ายราชวงศ์ พวกผู้ชายรอบๆตกใจกับสภาพของคนทรยศที่เลือดกระจายลงพื้นกลับได้แล้วพูดจบแล้ว <coughs> ขอโทษนะครับ เขาว่ามีเพียงแซคคนเดียวที่ยืนลังไว้มีอะไรซุกซ่อนอยู่หรือเปล่าแซคมองด้วยสายตาเย็นชาไม่เป็นอะไรเหงื่อเย็นๆไหลออกจาก เหงื่อเย็นๆไหลลงที่แก้มแซคงั้นหรือจะเชื่อใจนะนายหน้าตาหล่อหลบตาแซค ให้ตบไหล่แซคและจากไปบัดนี้เหลือเพียงแซคที่ปาดเหงื่อและถอนหายใจอยู่ในโกดังมืดๆผมเองก็ตบไหล่แซคอีกทีหนึ่งว้านายเองเหรอทำให้ตกใจสินะแซคทำตัวกระเด็นหน้าตึงโทษทีแต่ปิดเงียบได้ดีนี่ จะพูดได้ไงล่ะพูดก็โดนฆ่าสิ ก็นั่นสินะ นึกไม่นึกว่านายจะเป็นนกฮูกโทษทีแต่ไม่ใช่ผม นกฮูกไม่ใช่ผมหรอกไม่ใช่เหรอแซคมองผมอย่างสงสัยเมื่อวานไม่ได้ทำอะไรนี่บางทีอาจเป็นคนในวงการเดียวกันมั้งเอาเฮ้ยถ้ามีข้อมูลนกฮูกช่วยบอกฉันด้วยนะเห็นเมื่อกี้คงรู้ แล้วสินะว่าโดนสงสัยเอาเพราะความผิดของนายแท้ข้อมูลเดี๋ยวก็ได้แต่คงรั่วไหลไม่ได้หรอกในวงการ นี้มันอาจจะแคบรู้จักกันเกือบทั้งหมดเท่านี้ก็เป็นการหลักแล้วเพื่อทำเป็นเนียนสำหรับที่ไม่รู้จักนกฮูกก็คือ มันบอกว่าวงการแห่งโลกใต้ดินเนี่ยมันแคบรู้จักเกือบทั้งหมดประมาณนั้น ให้ตายสิขอร้องเลยแหละอย่างที่เห็นบอสเป็นคนน่ากลัวถ้าเป็นนายใช้พลังเวทได้อาจทำได้แต่ขัดขืนไม่ได้หรอกอ๋อบอกว่าปลดปลอกคอเวท อ๋อ บอกไว้ก่อนว่าปลอกคอเวทของไอ้หมอนั่นเป็นของปลอม งั้นเหรอ เอาจริงดิ งั้นผมก็ไม่มีทางชนะสินะ คิดเช่นนั้นจริงหรือ ผมปล่อยพลังเวทออกมา วืบหนึ่งเพื่อสั่นคลอนบรรยากาศ เปล่า ถ้าเป็นนายคง เอาเถอะ นี่มันสภาพรอบข้างสั่นไหวกระเพื่อม กระดิกกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งจึงปลิวลงมาที่หน้าผม ผมหยิบขึ้นมาด้วยความคิดดีๆ นี้นี่เอง ผมพูดอย่างมีความหมาย มีอะไรหรือ ข่าวจากสายส่งมา เท่านี้ก็คงรู้ตัวตนที่แท้จริงของนกฮูกแล้ว สุดยอด จะไวไปหรือเปล่า อยากรู้ก็ได้นะ ผมส่งกระดาษไม่มีอะไรเขียนให้แซก ไม่เห็นอะไรเขียนไว้เลยนี่ การเข้าหาขั้นสูงที่ตอบสนองกับคลื่นพลังเวทเฉพาะ จึงมีแต่ผมที่อ่านได้ เอาจริงดิ ไม่เห็นอะไรสักนิด แซก เอาหน้าใส่เข้าชิดกระดาษและส่องกับแสง มีอะไรเขียนอยู่จะบอกให้ก็ได้ ผมพยายามยักหน้าอย่างเสียงต่ำ Zero Code zero Code zero zero คือตัวเลขแห่งการเริ่มต้น หรือก็คือลมหายใจของแซกชะงัก ทุกอย่างเริ่มต้นแล้ว ผมว่าเช่นนั้นแล้วก็หายตัวไปอย่างสมบูรณ์แบบด้วยการเคลื่อนไหวอันรวดเร็ว หายไปโกหกหน้า ประตูยังปิดแท้ๆ เบื้องหลังความเท่นี้มาจากที่ผมต้องกลั้นหายใจซุกซ่อนอยู่ในกล่องไม้ รอจนกว่าแซกที่อึ้งๆจะจากไป อยากเป็นพลังในเงามืด ตอนที่ 148 เป็นห่วงเรื่องตัวตนของนกฮูก ผมเลยเดินตรวจตาค่ำคืนเพื่อสืบหาข้อมูล แต่ก็ไม่พบอะไรเป็นพิเศษ ข้อมูลยังน้อยเกินไป ที่ผมรู้ก็คือ ก็แค่นกฮูกเป็นคนที่มีความสามารถพอตัว คืนเดียวกันว่าใช้สำรวจคนในค่ายได้อย่างครบถ้วน แต่คนที่มีพลังเวทพอใช้ดูมีราว10 คน ดูจากร่างกาย การเคลื่อนไหว และท่าทางก็พอรู้ถึงระดับพลังเวท แต่หากให้พูดกลับกันก็คือแต่ ได้แต่ประเมินคร่าวๆก็คือได้แต่ประเมินคร่าวๆประมาณนั้น ได้แต่ดูด้วยตาเปล่าประมาณนั้น เป็นไปได้ว่าจะมีคนแอบแอแต่ความจริงแล้วแข็งแกร่งเหมือนกับ หรือกลับกันดูแข็งแกร่งแต่ตัวตนที่แท้จริงอ่อนแอ ดังนั้นยอมแพ้ดีกว่า ด้วยข้อมูลแค่นี้คงทำอะไรไม่ได้หรอก เย็นนี้ก็กว้าง แอบออกไปหาข้อมูลนอกค่ายดีกว่า เอาเถอะเรื่องของกลางคืนค่อยว่ากันตอนกลางคืน เพราะงั้นผมไปกินอาหารเช้าอร่อยๆที่แซกว่า และ ออกไปที่เดินที่สวนเพื่อรับแดดยามเช้าอันสดใสผมเดินชมอากาศยามเช้าอันสดใสที่มากับแดดอาทิตย์ส่องแสงอย่างอบอุ่น ยามเช้าฤดูหนาวจริงๆ ก็คือ มันเป็นฤดูหนาวหิมะตก แล้วพระอาทิตย์อะกระทบตัวก็รู้สึกอุ่นๆประมาณนั้นอบอุ่น ท้องฟ้าสดใสไม่ค่อยรู้อะไรหรอก แต่รู้สึกถึงลมหายใจของชีวิต เดินแทรกเข้าไปกลุ่มนักโทษ เหมือนคนจรจัดที่กินซุปเศษผักกับขนมปังเหม็นๆผมระลึกตนว่ายังทำตัวไม่เหมือนตัวประกอบอย่างแท้จริง หากเป็นการเดินในเมืองมั่นใจว่าคงเป็นตัวประกอบได้อย่างแนบเนียน แต่สำหรับในฝูงชนนักโทษจรจัดยังเนียนไม่พอตัว ถึงแม้ว่าส่วนหนึ่งเพราะเพิ่งมาถึงค่ายหากเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ปัญหาก็ได้แก้ได้เถอะ แต่ตอนนี้เองได้ยินเสียงโกรธขึ้นมา จะบอกว่าพวกฉันทำหรือ ไปทางต้นเสียงจะพบกับคน มึงมุงอยู่อ่ะ คนรวมกลุ่มอ่ะ ท่าทางน่าสนใจ เลยขอมุงจากแถวหน้าดีกว่า นอกจากนายแล้วก็ไม่มีใครแล้ว กลางฝูงชนมีคาร่าโอเลน่ากับพวกตัวประกอบสายโจรที่เห็นในใต้ดินอยู่ หลังคาร่ามีสายสนับสนุนราชวังยืนหนุนหลังอยู่ ฟากตัวประกอบสายโจรหน้าพอเป็นพวกสนับสนุนโอเอ็มซึ่งมีแซก กับบอสหน้าหล่อรวมอยู่ด้วย ฝ่ายราชวงศ์กับฝ่ายโอเอ็มชนกันแล้วบรรยากาศตึงเครียดนักโทษ มึงเงินอุบ ก็คือเงียบอะบรรยากาศตึงเครียดประมาณนั้นอะ ร่างกายของเพื่อนพ้องถูกฆ่าไปเมื่อคืน มีร่องรอยแทรกมา แย่จัง เมื่อคืนสนแต่เรื่องนกฮูกจนพลาดดูอีเวนต์สนุกๆไปเหรอ ก็บอกแล้วว่าไม่รู้เรื่อง มีร่างโทรม ทนทรมานอะ แบบมีร่องรอยทรมานนะคือแบบร่องรอยต่อสู้แล้วแบบมีคนทรมานแบบโดนฆ่าแบบทรมานประมาณนั้น นอกจากพวกนายแล้ว ก็ไม่มีใครทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้แล้ว เสียงเศร้าๆของคาร่าดังขึ้น ไม่ใช่ว่าทุกคนถูกแค้นเคืองเข้าหรอ ยังไงก็เหมือนขยะอยู่แล้ว นี่นายเพียฝ่ามือของคาร่าตบหน้าจูนเป็นตัวประกอบ ทุกคนมึนงงไปชั่วขณะหนึ่งเหมือนกับเวลาถูกนิ่งหยุดนิ่งนางนี่ ผู้ชายที่ถูกตบหน้า ดึงเหล็กสั้นๆออกมาจากกระเป๋า แบบนี้ไม่ดีแล้วฮะ คาร่าเป็นมือใหม่ อย่างร้ายสุดโดนฟาดเข้าที่หัวทีมองเท่งไปเลย แต่โทษทีนะต่อหน้าผมไม่มีรู้ที่ตัวหลักโดนฆ่าก่อนตัวประกอบหรอกนะ เอ๊ะเป็นเสียงจากคาร่าที่เบิดตากว้างและตกใจ ต่อหน้าคาร่าชายที่ชักดาบและชักชายที่ชักแท่งเหล็กออกมาล้มลงไปกองกับพื้น และแท่งเหล็กก็ลอยมาปลิวโดนปลิวหลุดจากมืออ่ะ ก็คือล้มอ่ะล้มไปกองกับพื้นอ่ะแล้วแท่งเหล็กก็ปลิวอ่ะ เกิดอะไรขึ้นจู่ๆก็ล้มลงไป พวกนักโทษอึ้งกัน หรือว่าฝีมือนกฮูกหามันมันอยู่ใกล้ๆนกฮูกทั้งฝ่ายเดอะเอ็มและฝ่ายราชวงศ์ต่างมองหารอบแต่เสียใจแบบผมเป็นคนทำเองแหละ ก็ง่ายๆ ที่ฝ่าเท้าเอาสลามบริสุทธิ์ที่ไปใต้ดิน ออกมาชนกับใส่ออกมาชนคางของ ออกมาชนคางของคนที่ถือเหล็กจากจุดบอด แม้ไม่มีใครรู้ถึงต้นตอ แต่ผลงานที่เหมือนกับเป็นฝีมือพลังในเงามืดเช่นนี้ เข้าทีเลย คิดงั้นแล้วสิ คิดอย่างนั้นแซกก็มองมาทางนี้อย่างสงสัย ผมยิ้มอย่างมีเลศนัยมีความหมายเป็นอันสมบูรณ์แบบ ก็คือยิ้มให้แซกอะมีความหมายอันสมบูรณ์แบบประมาณนั้นอะ เท่านี้ทุกอย่างก็เป็นอันพร้อมข้อมูล โดยมีแท่งเหล็กถูกปักลงมาจากฟ้าหมุนติ้วร่วงมาที่เป็น ร่วงลงมาทางผมเป็นฉากหลัง ตอนนี้เองผมวูบหนึ่งขึ้นมายังไม่จบนี่หว่า จริงอยู่งานของพลังในเงามืดได้เสร็จไปแล้ว แต่ว่างานที่เหลือของตัวประกอบยังมีอีก มองจากจุดที่แท่งเหล็กตกลงมา ผมปรับทิศทางตัวเองนิดนึงให้ตกมาใส่หัวผม และเงยหน้าขึ้นมอง อ้าปากค้างๆเหมือนกับคาดไม่ถึง และแท่งเหล็กก็ฟาดใส่จมูกผม โอ๊ย ผมพ่นเลือดที่เก็บออกมาในปากออกจากจมูกถูกจังหวะเลือดพ่นออกมาเป็นน้ำพุ สะท้อนแสง ตะวันเหมือนศิลปะ วิชาลับตัวประกอบ ศาสตร์เลือดกำเดา เป็นวิชาขั้นสูงสำหรับการปล่อยเลือดที่อมไว้ในปากออกจากทางจมูก หวาสกปรกแหวะเปิดหน้าฉันแล้ว ความวุ่นวายตอนเช้าของค่ายกักกัน ถูกทำให้สงบด้วยน้ำพุสีเลือดกำเดา ผมทำสำเร็จหลังจากช่วยเหลือของพลังหลังจากการช่วยเหลือของพลังเงามืดเสร็จสิ้น เพื่อชำระปัญหาให้แก่ตัวหลัก ก็ต้องปิดงานด้วยความ ก็คือความเอ๋อก็คือความเดือของตัวประกอบ นี่นายเป็นอะไรไหมคาร่าวิ่งมาทางผม ที่พึงพอใจกับการล้มลง ผมเลยรีบแกล้งทำเป็นสลบ